ปาดปาด
ปาดนะ
ปาดปาด
เลย
ตำรวจ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วต้องการเห็นหน้าพี่ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ว่าใช่ว่ะ เป้าหมายรู้ตัวแล้วเป้าหมายรู้ตัว อย่าให้หลุด ตามแบบหนังไทยอ่ะ ดูดิมันจะทำยังไงเนี่ยมันโดนตามมั่งเนี่ย
คือรถมันแรงนะรีโมเครื่องแล้ว
ไปแล้ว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 มันรู้ตัว
เลยอย่างเงี้ยได้เลย
ไปแล้วแล้วต้องขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ต้องขึ้นมาขนาดมันเลย มีช็อตบักหักแบบนี้เนี่ย นี่ไง มันหนีมันหนีคันอื่นต้องขึ้นมา
ขึ้นสะพานขึ้นสะพานพี่จะขึ้นสะพาน
ระวังมันหักนะ
ขึ้นสะพานกลับรถกลับรถ
มันมุดมันมุด ไอ้เหี้ยหลุดแล้วไม่เจอแล้วนะเนี่ย มุดจริงมุดจริง ไอ้เหี้ยต้องจับ มุดจริงมุดจริง
ดูหน้าดูหน้าใช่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 
ตามมาพี่ขาออกขาออกรถติดตอนเนี้ย
ปาดไหมปาดไหม
ปาดปาด
ปาดดีกว่า
ปาด
ไหมพี่
ปาดปาดปาด ปาดปาด
ปาดนะ
ปาดปาด
เลย
ระวังนะ
ลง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 
ตำรวจ ออกมาเปิดเปิด เปิดประตูเปิดประตูเปิดเปิดลงมาลงมา ชูมือออกมาชูมือออกมาโอเคเปิดรถเปิดรถ เปิดรถลงมา ไม่เฮ้ย ลงมาลงมาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมา ลงมา ลงมาไปหมอบหน้ารถ มา
เผาผมก่อนพี่
เดี๋ยว
ก่อนค้นก่อนไม่มีผมขอเผาผมเลยได้ไหมครับ
ใส่กุญแจมือ ใส่กุญแจมือ
เดี๋ยวใจเย็นครับ ได้ครับพี่ครับ
โดนตามมั่งเป็นไง
อ๋อผมไม่เคยตามใครอะครับ
อ๋อไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปผมมีข้อมูลครับ
ไม่เป็นไร
ว่ากันเดี๋ยวว่ากันได้ครับพี่ผมขอเป๋าผมนะเอกสารอยู่ข้างใน
โอเคโอเคเราแจ้งเจ้าหน้าที่นะเรามีสิทธิ์ที่จะรักษาเข้าใจ
หน่อย
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่ผมแจ้งแล้วนะ
ครับผม
จะรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าตำรวจตาม
รถตู้พอผมคิดว่าทำไมเขาไม่แซงเขาเนี่ยผมก็เนาะเฮ้ยผมก็ตกใจผมไม่ได้
โดนตามนานนะ
ฮะ
โดนตามนานไหม
ไม่ผมเห็นแค่ตรงเนี้ยตรงที่ผมลงทางด่วนลงมาครับพี่
กลัวไหมโดนตาม
ก็ดูกลัวพี่เพราะผมก็มีลูกเนาะแล้วมันทำอะไรที่พลาดพลั้งอ่ะ
ผู้เสียหายโดนเราตามเขาก็กลัวเหมือนเรานั่นแหละ